เป็นคู่หยุ่มมากกว่าคู่จิ้น ไมกี้และญดา
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับคู่ของไมกี้และญดานะคะ ซึ้งน้ำตาร่วงเลยค่ะ เมื่อแฟนคลับตามมาให้กำลังใจแบบแน่นห้างเรียกได้ว่าเป็นคู่หยุ่มห้างแตกอีกหนึ่งคู่เลยค่ะสำหรับคู่พระนางสุดฮอตอย่างไมกี้ปณิธาน และญดานริลญาที่ล่าสุดเนี่ยออกอีเวนท์คู่กันครั้งแรก มีแฟนคลับตามมาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม โดยไมกี้นะคะบอกว่าไม่คิดเลยว่าจะมีวันนี้ แม้ละครบางเรื่องจะลาจอไปแล้ว แต่ก็ได้รับกำลังใจจากแฟนคลับคอยมาตามเชียร์ตาม support ทำให้ทั้งคู่เนี่ยซาบซึ้งและปิติใจมากๆค่ะ งานนี้ก็ทำให้ได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักจนเกิดตำแหน่งคู่จิ้นคู่ใหม่ ที่เรียกได้ว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่หยุ่มมากกว่าคู่จิ้นค่ะเพราะไมกี้เนี่ยเป็นคนมี energy เยอะและซุกซน ส่วนญดาเนี่ยจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง พูดลิ้นพันกันทำให้ต้องเป็นล่ามส่วนตัวต่อกัน เอาเป็นว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าติดตามนะคะ เอาเป็นว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าติดตาม กับคู่หยุ่มมากกว่าคู่จิ้น ไมกี้และญดาค่ะและถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
ถ้าผมเป็นหมาเด็กไง
เป็นเป็นหมาเด็กที่แบบ เอ่อหน้าหน้าแบบตุ๊กตา ค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset